มุมมองของหนุ่มสถาปัตย์ที่ยังโสดสนิทนี่เป็นเพราะว่ามันมองลึกมอง
อืม
เออ
หลายชั้นหรือมันมองหลายมุมยังไง
แล้วมีการ
เลยไม่มีใครเขาเอาด้วย
ถามเคยมีแฟนหรือเปล่า
มีแฟนมาตลอดเลยครับตั้งแต่สมัยเรียน
มีแฟนมาตลอดเลยอ๋อ
ก็ คบ ผมคบคนเดียวเลยครับ
ที่บอกคบคนเดียวนี่ท่านผู้ชมครับไม่ได้นิยมเป็นแบบหมู่คณะไม่อย่างคนละคนทีละคน
รูปลักษณ์ภายนอกมันทำให้เราสะดุด แต่พอสะดุดแล้ว หกล้มหรือเปล่า <laughs> หรือว่าสะดุด
อ๋อ สรุปแบบไหนอ่ะเข้าใจ
สะดุดสะดุดแล้วไงต่อเนี่ยอีกทีหนึ่งพอคุยไปคุยมามันสวยเองอะ
จริง ช่วงมุมมองแห่งรักวันพิเศษวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์เราจะมาพบกับมุมมองแห่งรักของผู้ชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ
ครับ
ท่านนี้เริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงละครเวทีนะคะแล้ว
อ๋อครับ
ใช่ครับ
ก็มาเป็นนักแสดงละครโทรทัศน์ แต่มารุ่งสุดขีดตอนมาเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ต้องถือว่าอยู่ในระหว่างได้รับความนิยมอย่างสูงทีเดียวรายการติดตามเหตุการณ์ของประเทศไทยนะคะ
ครับ ครับและที่สำคัญนะครับหนุ่มผู้นี้ยังโสดอยู่ขอเน้นว่าโสดจริงๆนะครับไม่ใช่โสดลูกสี่แบบผมนะฮะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแอ๊ด ไชยวัฒน์ อนุตระกูลชัยเข้าสู่เวทีชูรักชูรสนะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เรียนอะไรมาถึงได้มาเป็นพิธีกร
โอ้โห
นะครับ อันนี้ตรงกับที่เรียนนะอย่างผมนี่เรียนทางด้านขุดเจาะน้ำมันก็เลยมา
ก็ค่อยมาขุดคุยเรื่องราวของแขกครับจริงๆจบสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาสถาปัตยกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ครับ อ๋อเป็นเด็กเด็กถาปัตย์
เด็กขาปัด
เด็กถาปัตย์คนหนึ่งครับ
อ๋อ เอ๊ะจบถาปัตย์มาแล้วพลิกผันมายังไงถึงมาเป็นพิธีกรครับ
คือ มันเหมือนกับเป็น โชคชะตา
อืม
ฟ้าลิขิตจริงๆครับคือตอนก่อนจะจบเนี่ยก็มีพี่ๆที่อยู่ในวงการบันเทิงหรือโฆษณาชวนไปทำงานด้วยครับแต่ด้วยความที่
ครับ ครับ
อยากเป็นสถาปนิกก็บอกว่าผมขอเป็นสถาปนิกก่อนแล้วกันก็ก็ก็เราไม่คิดว่าตัวเองจะอยู่ในวงการบันเทิงแล้วจะรุ่งครับเพราะว่าไม่ได้หล่อลูกครึ่งหุ่นกำยำล่ำสันแบบสมัยนั้นเขานิยม
อืม อ๋อ
<laughs> ก็ไม่คิดว่าจะได้บทดีๆหรือว่าจะอยู่ได้ยาวในวงการบันเทิงเมืองไทย
อ่า ครับ
ก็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 เลยก็เลย ก็เลยขอเป็นสถาปนิกก็ทำงานเป็นสถาปนิกมาสองปีกว่าเกือบสามปีครับที่ที่บริษัท
อืม
Noble Holding ออกแบบคอนโดอะไรให้บ้านอะไรเงี้ยให้คนอยู่ครับ
อืม Noble อ๋อ
จน อยู่มาวันหนึ่งก็พองานตอนนั้นงานเยอะมากครับเศรษฐกิจดีก็ลาออกแล้วก็มาทำเป็นสถาปนิกอิสระ
ครับ
ครับ X
อืมลาออกจาก Noble Holding เนี่ยนะโอ้
ครับ มารับงานเองมันก็มีงานได้ก็ก็แก๊กแก๊กเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ
กล้าจริงๆกล้าจริงๆอืม
ก็คือมีทำตลอด Exact โทรมาครับเขาหานักแสดงใหม่หน้าใหม่หมดเลยไป เล่นละครเรื่องจุดนัดฝัน
ก้าวแรกเข้าสู่วงการบันเทิง
ครับคือพอไปคุยแล้วมันมันต้องเล่นนะครับ
อืม
บทก็ดีทีมงานก็ดีแล้วก็มันก็ คล้ายๆกับละครเวทีที่เราเคยรู้จักเคยเรียนมาวิธีทำงานอะไรเงี้ย
อืม
วันนี้เราพูดมุมมองแห่งรักวันวาเลนไทน์
อืม
ครับ
ชักสงสัยว่ามุมมองของหนุ่มสถาปัตย์ที่ยังโสดสนิทนี่เป็นเพราะว่ามันมองลึกมอง
วัน อืม
เออ
หลายชั้นหรือมันมองหลายมุมยังไง
แล้วมีการ
เลยไม่มีใครเขาเอาด้วย
<laughs> ถามเคยมีแฟนหรือเปล่า
มีแฟนมาตลอดเลยครับตั้งแต่สมัยเรียน
มีแฟนมาตลอดเลยอ๋อ
ก็ คบ ผมคบคนเดียวเลยนะครับคบจริงๆจังๆอย่างแฟนที่คบจริงจังคนแรกสุดนี่ก็ก็คบกันอยู่นาน หลายปีครับ
ที่บอกคบคนเดียวนี่ท่านผู้ชมครับไม่ได้นิยมเป็นแบบหมู่คณะมันอย่างคนบางคน ทีละคน มีแฟนมาตลอดแต่คือก็ก็มีก็เลิกแล้วก็มีอะไร
ครับ คือคือสมมติว่าพอเราพอเรากับคนนี้คุยกันแล้วปรากฏว่ามันมันมาถึงทางตันมันคิดไม่เหมือนกันหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่คุยกันแล้วมันก็ไม่จบมันก็ยังทะเลาะกันยังหาทางออกไม่ได้ก็โอเคงั้นเราเป็นเพื่อนกันหรือว่า
อืม
ก็เลิกลากันไป
อืม
ด้วยประสบการณ์ที่ยังไม่เยอะปรากฏว่าพอเราเลิกคนนี้ปุ๊บโอกาสก็พาเราไปเจออีกคนหนึ่งซึ่งอาจจะทำงานด้วยกันแล้วมันก็เอ้ยเออคนนี้ไม่เหมือนคนเขาคิดไม่เหมือนคนนี้อาจจะเข้ากับเราได้ก็ทดลองครับ
อืม อืม ครับ
มันเป็นการเรียนรู้ เพศตรงกันข้าม
อืม
คือเราเกิดมาเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวกับเพื่อนผู้ชายเฮฮาไปไหนมาไหนที่มาเจอเพื่อนผู้หญิงบางทีเราไม่รู้ว่าเพศหญิงเขาคิด กับเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยเขาคิดเหมือนกับเราคิดหรือเปล่าครับ
อืม
ก็เลยเออเป็นการเรียนรู้ผู้หญิงแล้วที่สำคัญพอเรียนรู้เสร็จปุ๊บได้เรียนรู้ตัวเองว่าว่าเราชอบแบบไหน อ่ามันก็มันก็ได้ได้ศึกษาแต่ว่า
อืม
พอเลิกคนนี้เราก็จะมาศึกษาอีกคนหนึ่งก็จะต่อแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่พอเลิกจากคนนี้ปุ๊บ มันหายไปหมด <laughs> มันไม่มีมันไม่มีอะไรมาต่อมันก็เลยเหมือน
ช่วงสุญญากาศเออ
เออช่วงสุญญากาศลอยลอยลอยเคว้งคว้าง
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณแอด
สามสิบสามย่างสามสิบสี่ครับ
สามสิบสามย่างสามสิบสี่ก็ถือเป็นหนุ่มใหญ่นะหนุ่มใหญ่ขนาดนี้ยังเป็นโสดอยู่มีคนในวงการมองคุณแอดบ้างไหมว่าเออเป็นนิยมไม้ป่าเดียวกันหรือเปล่า
อืม คืออาจจะมีคนพูดบ้างหรือบางทีในเว็บไซต์ก็จะมีน้องผู้ชายคนหนึ่งเห็นเข้ามาสวัสดีครับชอบพี่แอดมากเลยดูรายการพี่ตลอดเพราะว่าพี่หน้าเหมือนแฟนเก่าผมเลยขาวๆ เดี๋ยวพออ่านต่อวงเล็บพี่คงงงใช่ไหมครับคือผมเป็นเกย์อะไรเงี้ยผมอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งก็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 อาจจะมีบ้างแต่ว่าถ้าคนที่รู้จักผมเนี่ยก็จะรู้ว่าผมชอบผู้หญิง
อ่า อ๋อ อ่า
<laughs> แล้วผมก็ยังชอบผู้หญิงยังเห็นผู้หญิงสวยอยู่จนถึงทุกวันนี้
แล้วทำไมถึงยังไม่แต่งงานเออนะ
อืมคืออย่างนี้ครับคือตอนที่ผมคบกับแฟน คนล่าสุดหลังสุดเนี่ยคือความสัมพันธ์มันมันก็ค่อยๆเริ่มแล้วแล้วแล้วไปด้วยดีศึกษาการเรียนรู้ที่จะปรับตัวเราตรงไหนเขาคิดยังไงอย่างวันวาเลนไทน์เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้ทะเลาะกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปอีกนิดหนึ่งอ่านี่พอค่อยๆเรียนรู้ศึกษากันมันมันก็อาจจะมาถึงตรงที่ว่าเฮ้ย
ได้ อ่า
สุดท้ายก็คือเราจะสร้างครอบครัวด้วยกัน
โอ้อย่างนั้นเลยนะฮะคบกันถึงขนาดนั้นเลยโอ้
อ่าแต่ทีนี้ ฮะนี่จังหวะของการจะสร้างครอบครัวด้วยกันมันก็อยู่ที่ว่าทั้งคู่พร้อมเหมือนกันคิดเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมครับถ้า จุดมุ่งหมายตอนนั้นณเวลานั้นในชีวิตของเขาเขาคือมีครอบครัวแต่ของเราเนี่ย เฮ้ยเรายังอยากจะค้นหาแสวงหาเจอตัวเองหรือว่า
อืม อิสระอ่าในระดับหนึ่ง
อะไรเงี้ยนะครับมันยังไม่ใช่อย่างเงี้ยมันก็เลยต้องก็ต้องมาคุยกันแต่ถามว่าทุกทุกครั้งที่ความสัมพันธ์
อืม
กับอีกคนหนึ่งมันถึงขั้น จบไปเงี้ยผมเสียใจไหมผมเสียใจนะครับผมผมเสียใจทุกครั้งเลยแล้วก็แล้วก็อย่างอย่างบางทีเราซึมซึมอยู่สามเดือน
ครับ โอ้อย่างนั้น
บางวันอยู่บ้านคนเดียวก็ ร้องไห้อะไรก็มี
โอ้โห
เออหรืออะไรเงี้ยมัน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 มีแต่ว่าเราไม่ได้ไปบอกใครใช่ไหมครับซึ่งเออมันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พอตอนนี้ผมผ่านช่วงเวลาของการ เอ่อมีแฟนมาสักพักหนึ่งแล้วรู้ว่า เป็นยังไงเราต้องการแบบไหนถ้ายังไม่เจอเงี้ยครับยังไม่ใช่มันก็เลยยัง ยังไม่เห็นจะต้องไปรีบที่จะจะลองคบเพราะมันรู้แล้วว่าจุดจบมันจะเป็นยังไงมันจะเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมุมมองต่อผู้หญิงนี่เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรียกว่ามี
โอ้ผู้ใหญ่
อืม
ประสบการณ์มีการคบหาลึกซึ้งกันหรือความเข้าใจคิดว่าเข้าใจความต้องการของผู้หญิงหรือมองผู้หญิงว่ายังไงบ้างคะ
คิดไม่เหมือนกันจริงๆครับไม่น่าเชื่อเลยเอาอย่างวันวาเลนไทน์อ่าคืออย่างถ้าใครที่มีแฟนที่เรียนเมืองนอก
เออ
อืม
หรือมี
อยู่ห่างไกลกัน
อ่าอยู่ห่างไกลอาจจะจบเมืองนอกอย่างอย่างพี่ฮาร์ทอยู่เมืองนอกมาหลายปีใช่ไหมฮะ
อ๋อต่างกันเลยนะคนที่ไปเติบโตเมืองนอกกับคนที่
ฮะ กับคนที่โตเมืองไทยคือมันเป็นอย่างนั้นผมโตเมืองไทยแฟนผมโตเมืองนอก
โอ้ อ่าโอเค
ความคิดเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันแต่แต่ผมยังโชคดีหน่อยคือแฟนผมจะบอกว่ามุมมองของผมความคิดของผมเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนคนไทยคือบางทีจะเปิดกว้างจะรับอะไรได้เยอะใช่ไหมครับแต่ถ้ามุมมองเกี่ยววันวาเลนไทน์เนี่ยผู้หญิงจะรู้สึกว่าเป็นวันที่ผู้ชายต้องแสดงความรัก ใช่ไหมฮะต้องแสดงเขาเห็นว่าฉันรักเธอนะฉันจะอะไรแต่เราคิดว่า
อ๋อ
เราคนไทยอะวาเลนไทน์ก็สิบสี่กุมภาไม่เห็นจะมีความสำคัญอะไรกับคนไทย
อ๋อ
เด็กๆอาจจะซื้อสติกเกอร์รูปหัวใจมาแปะกันเอาช็อกโกแลตให้แต่มันไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับมันมาก
ครับ
ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคนที่ โตมากับวัฒนธรรมแบบนี้เห็นความสำคัญกับมันควรจะแสดงออก ให้เรารู้ว่าเอ้ยวันนี้สำคัญนะเพราะฉะนั้นฉันทำให้เธอเธอทำให้ฉันแบบให้และรับเรียนรู้ที่ให้และรับกัน
อืม
มันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าวันนั้นผมช่วงนั้นผมงานยุ่ง
อืม อืม
ผมก็ดันไม่ได้ทำอะไรอย่างที่ เอ่อเขาคาดหวังว่าน่าจะทำ
เข้าใจ คือทัศนคติของเราที่มีต่อวันวาเลนไทน์ไม่ได้
ไม่ได้พิเศษ
อ่
เออไม่ได้พิเศษ
กว่าวันอื่นๆ
าแต่เขาไม่ได้เลยเขาต้องโอ้โหต้องเนี่ยมันคิดไม่เหมือนกันแล้วครับ
โอ้อย่างนั้นเลยนะฮะ อืม
หรือว่าเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับ เอ่อเธอ ทำไมไม่ค่อยเพจหรือส่ง message มาหาฉันเลยฉันส่งหาเธอตลอดหรืออะไรก็ ก็เราไม่ใช่คนนิสัยอย่างนั้นใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่เราไม่ดีใจที่เขาส่งมา
อืม ผมเข้าใจ
แต่เราอาจจะไม่ใช่คนเช้าส่งเย็นส่งกลางวันส่งอะไรเงี้ยฮะกินข้าวยังกินน้ำยังนอนยังเดินออกจากบ้านยังเราไม่ใช่คนแบบนี้อะไรเงี้ย
ตอนนี้มองหาอะไรในแฟนคนที่อ่าคนใหม่
คนใหม่
Miss Miss Right อ่า
มีคุณสมบัติไหมคะหลังจากมี
เออ
อืม
ประสบการณ์มีความเข้าใจอย่างน้อยก็เรียนรู้ผู้หญิงมาช่วงเวลาหนึ่ง
เออ คือแต่ก่อนผมผมไม่เคยคิดว่าตัวเองมีสเปคว่าต้องชอบขาวผมสั้นผมยาวผิวคล้ำหรือหุ่นยังไงผมไม่เคยคิดว่ามี
อือหือ
ครับ
แต่พอเวลาผ่านไปพบว่า เอ้ยมันมีมันมีอยู่เหมือนกันคือ
อืม
ถ้าเราเจอแบบเนี้ยแล้วมันจะคลิก คุยแล้วมันจะเออสนุกต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่บอกว่ามีแบบนี้คุยจะคลิกเนี่ยเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกหรือจากภายในครับคุณคุณแอด
มีมีเหมือนกัน รูปลักษณ์ภายนอกมันทำให้เราสะดุด แต่พอสะดุดแล้ว หกล้มหรือเปล่า <laughs> หรือว่าสะดุด
อ๋อ สรุปแบบไหนอ่ะเข้าใจ
สะดุดสะดุดแล้วไงต่อนี่อีกทีหนึ่งผมจะไม่ค่อย
อ่า
กล้าจีบผู้หญิงที่ perfect มากๆจากภายนอก เช่นสวยมากๆรวยมากๆคือเรารู้ว่าคือเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะครับผมไม่ได้ว่าแต่ว่า ไม่รู้เดี๋ยวผมผมผมจะไม่ค่อยผมจะไม่ค่อยกล้าจีบอะไรอย่างนั้นผมมักจะเริ่มจากความสัมพันธ์ที่แบบคุยกันก่อนเราเป็นเพื่อนร่วมร่วมงานหรือว่าชอบอะไรคล้ายๆกัน
อืม
อ่าชอบละครเวทีเหมือนกันชอบศิลปะ คุยเรื่องชีวิตแล้วมันเออมันต่อเนื่องโต้ตอบกันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเริ่มจากอะไรอย่างนั้นไปมากกว่าทีนี้ส่วนอื่นก็ พอคุยไปคุยมามันสวยเองอะ
จริง อันนี้จริงเอออันนี้จริงๆอันนี้เห็นด้วย
มันสวยเองจริงมัน มันสวยโดย โดยไม่ต้องปรุงแต่งผมจะไม่ชอบคนที่ต้องไปทำจมูกต้องไปกรีดตาเพิ่มเพื่อให้มัน
อืม
สวยขึ้น อย่างคนผมบอกว่าความสวยไม่ได้อยู่ที่ตาสองชั้นนะ
อืม
ผมก็เคยมีแฟนตาชั้นเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้ว จมูกก็ไม่ต้องไปโด่งถ้าทุกคนจมูกโด่งเราไม่โด่งอยู่คนเดียวเราก็เด่นเราก็ไม่เหมือนใครหรืออะไรเงี้ยฮะผมผม
เออ โอ้เจ้า <laughs> คุณแอนนี่เจ้าโรแมนติกนะคุณแอนโรแมนติกทีเดียวเลย
จะชอบอะไรจาก
อืม
ทีเดียวนะฮะ <laughs> ก็คือวันอาจจะวันเดียววันเดียวโรแมนติก
<laughs> ไม่ใช่เป็นคนโรแมนติกใช้ได้เลย
แล้วมาถึงต้องถาม แล้วเลยต้องถามว่าเมื่อก่อนเคยมีวันวาเลนไทน์กับคนที่อยู่ข้างกายเคยทะเลาะกันวันวาเลนไทน์ก็แล้วแต่ว่าตอนนี้เป็นหนุ่มโสดสนิท
ครับ อืม
วันวาเลนไทน์ตอนนี้มีความหมายอะไรไหมคะกับคนหนุ่มโสดสนิทเนี่ยค่ะ
เออจริงๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับคือวันวันวาเลนไทน์กับผมก็ ก็ไม่ได้อะไรมากแต่ว่า มันจะเป็นวันขึ้นปีใหม่
หืม
คือคือบางทีทุกวันขึ้นปีใหม่ถ้ามีแฟนเราจะอยู่กับแฟนใช่ไหมครับ
ใช่
เออโอเคอาจจะไม่ได้ไป เอ่อนับเขาดาวนับเวลาถอยหลังที่ไหนที่โรแมนติกมากแต่อยู่ด้วยกันหรือว่าเฮ้ยฉลองด้วยกันกินข้าวด้วยกันแล้วก็อ่ะเข้าปีใหม่ก็คุยกันหรือว่าปีหน้าเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอ
อ่าเข้าใจ
เดี๋ยวนี้ปีใหม่ทีไรมัน มันแป้วๆ <laughs> ทุกที
อยากจะให้คุณแอดในฐานะที่เป็นคนหนุ่มประสบความสำเร็จสูงนะครับแล้วก็เคยผ่านความรักที่มีคุณค่ามาแล้ว
ครับ อืม
ในวันแห่งความรักวันพิเศษนี้อยากจะฝากอะไรกับน้องๆหรือท่านผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็อาจจะเป็นนะเพื่อนเก่าอดีต
<laughs>
<laughs> โอ้ถ้าผมเป็นเขานี่ผมภูมิใจคุณตายเลย
เขาปิดแล้วฮะเขาปิดทีวีแล้วตอน <laughs> รู้ผมมาเขาปิดไปก่อนครับ <laughs> เออ ก็อยากจะบอกว่าถ้าคนที่ยังไม่เคยมีความรักนะครับ อยากจะให้ลองมีความรัก แล้วรักอย่างอย่างจริงๆรักอย่างอย่างรู้จักการให้ แต่ให้อย่างเดียวไม่ได้ต้องรู้จักการรับด้วยครับคือความรักที่ดีควรจะให้และรับ แล้วก็เป็นรักที่ เชื่อใจกัน เชื่อใจกันก็คือว่าไม่ใช่ตามหึงหวงตลอดนะครับแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันผมว่าอันนี้สำคัญมากการเคารพซึ่งกันและกันต่อหน้าคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นการที่เราให้เกียรติอีกฝ่ายหนึ่ง ครับผู้ชายเขาให้เกียรติฝ่ายหญิงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาคุยกันก็ได้ว่าเอ้ยที่ต้องทำอย่างนั้นเพราะอะไร คือว่ามันเป็นจำเป็นนะเรื่องงานพี่จะต้องอย่างนั้นอย่างนี้หรือผมจะต้องอะไรอย่างเงี้ยมันคุยกันได้ใช่ไหมครับก็อันนี้สำคัญแล้วก็สำหรับน้องๆที่ยังเด็กอยู่ อยากจะให้รักแบบมีขอบเขตนิดนึงครับ มีมีขอบเขตของตัวเองที่จะที่จะเอ่อไม่ไม่ยังไม่ก้าวล้ำเส้นนั้นไป
อืม
การที่แบบเด็กมสามมห้าอยู่ด้วยกันแบบผัวเมียหรือมีน้องมีน้องคนหนึ่งเข้ามาในเว็บไซต์มาคุยกับผมที่ที่รายการที่ที่นี่ประเทศไทยบอกว่า
ครับ
ไม่เห็นเป็นเรื่องผิดปกติเลยพี่แอดที่โรงเรียนหนูก็เป็นอย่างนี้เพื่อนๆก็อยู่ด้วยกันอยู่หอพ่อแม่เอ่ออยู่ต่างจังหวัดพ่อแม่ส่งกันมาให้เช่าหอแล้วอยู่ด้วยกัน
อืม
อยู่กันเหมือนผัวเมียเป็นเรื่องปกติแต่หนูไม่ได้ทำคือว่าคือเขาอยู่กับพ่อแม่ไงครับก็เป็นโชคดีที่เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าคนอื่น
อืม อืม
กลายเป็นเรื่องผิดปกติเอ้ยกลายเป็นเรื่องปกติในสังคมซึ่ง
เข้าใจ
น่าเป็นห่วง
ครับต้องรักอย่างมีสตินะครับฝากน้องๆไว้แล้วกันนะครับ